ไปสืบดูเฮ้ยแล้วมันไปได้ลูกเอื้อนมาจากไหนเพราะว่าลูกเอื้อนอ่ะ มันทำยากมากเลยนะ ในประเทศไทยเนี่ยมันมีไม่กี่คนอ่ะประมาณ20 ปีจะผุดมาคนนึง ลูกเอื้อนแบบสมัยเรา หนุ่มๆก็อัศนีวสันต์ เวลาร้องแล้วมีเอกลักษณ์แบบอ๋อเคยสัญญาอะไรอย่างเงี้ย มา หลังจากนั้นก็มาเป็น ยุคอะไรอ่ะพิติกชิโร่ อะไรนะที่เขา ใครเป็นคนปลอบโยนใจ คือ มันจะมีมนุษย์แปลกๆที่ทำอย่างนี้นะ แล้วหลังจากนั้นก็มีเอื้อนยุคหลังนี่ก็ พี่เสก เราข้ามเข้าไป ว่าตอนนี้ ไม่ใช่ ของเขาขึ้นอยู่ เดี๋ยวมึงถ่ายกูไปมึงไปโพสต์ลงพรุ่งนี้กูก็โดนเขาด่า เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็ต้องมีพลาดผิดกันบ้าง อย่ามาถากทาง ย้ำเตือนกันมากเกินไป คนที่มันไม่มีความผิด คือคนที่มันไม่เคยทำอะไร พูดกันแบบควายควาย เพลงนั้นนี่ผมให้เป็นเพลงแห่งปีเลยนะ แล้วเปลี่ยนเรื่องมาคุยเรื่องกีตาร์ไหม กีตาร์ตัวนี้นะครับก็คือว่านักดนตรีต่างชาตินะครับเขาก็ เล่นไปแล้วก็เผาไฟ